คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นนทบุรีนะครับหญิงวัย 64 ปีถูกรถเก็บขยะพุ่งชน แล้วก็ทับซ้ำนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากๆไปดูภาพกันก่อนครับ นี่ฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยครับปั่นจักรยานอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะ ชนแล้วก็ทับไปเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับตอน 9 โมงเช้าตำรวจที่สภ.ไทรน้อยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ไปเจอผู้เสียชีวิตนอนอยู่นะครับในช่องจราจรซ้ายสุดข้างตัวก็เจอรถจักรยานล้มคว่ำอยู่ห่างไปนิดนึงเจอรถบรรทุก6ล้อเป็นรถเก็บขยะของเอกชนนะฮะปีนฟุตบาทอยู่แล้วก็เจอรถโตโยต้านะทะเบียนกรุงเทพจอดอยู่ถูกชนเสียหายด้วยนะครับนายชัยพักครับวัย 32 ปีเป็นคนขับรถเก็บขยะเนี่ยก็บอกว่าตัวเองขับรถมานะฮะทางอำเภอบางบัวทองครับเพื่อนำขยะไปทิ้งที่อำเภอไทรน้อยพอมาถึงที่เกิดเหตุรถเบรกไม่อยู่ครับทำให้ต้องหักพวงมาลัยแต่ไม่พ้นไปชนท้ายรถคันหน้าแล้วก็ไปชนผู้เสียชีวิตที่กำลังขี่จักรยานอยู่ครับ
ก็คือรถเก๋งครับอ๋อแล้วก็คือเราหักไปโดนรถเก๋งก่อน แล้วก็มาโดนมาหักมาชนกับ จักรยานอ่ะนะ
แต่คนที่ขับรถเก๋งที่โดนเฉี่ยวชนด้วยเนี่ยนะครับก็บอกว่า คนขับน่าจะหลับในมากกว่านะฮะไปฟังเขาหน่อยครับ
เขาชนผมที่ฝั่งขวาเขาชนซ้ายเราแล้วก็ออกมา แล้วก็ป้ายืนอยู่ตรงนี้พอดีเลยจากจังหวะกระจกที่ชนก็หักซ้ายเลย หักซ้ายแล้วถึงปีนฟุตบาทขึ้นไป
แต่ช่วงเวลาต่อมายากจะทำใจครับลูกสาวผู้ตายเนี่ยทราบข่าวก็เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็พอเห็นศพคุณแม่ก็ทนไม่ไหวแล้วครับร้องไห้ก่อนที่จะวิ่งไปด่าทอคนขับรถขยะเอกชนฮะ
อะไรจะดีอยู่แล้วเลย ทำไมถึงชนแม่หนูอ่ะ
ซึ่งพอหลังจากที่ร้องไห้เนี่ยเจอคนขับรถก็ดีก็เลยวิ่งไปเพื่อที่จะด่าทอนะฮะแล้วก็ทำร้ายพอดีคนแถวนั้นก็ช่วยกันห้ามไว้ได้ก่อนเพราะว่าเขาเสียใจมากๆนะครับตำรวจเบื้องต้นตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวต้องดูอย่างละเอียดก่อนแล้วก็ศพผู้ตายตอนนี้ให้กู้ภัยส่งสถาบันนิติเวชแล้วนะครับก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวต้องดูอย่างใกล้ชิดทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่น่าเศร้าครับ ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านเช่านะครับแล้วก็อยู่กับหลานฮะซึ่งหลานก็บอกว่าอยู่กันแค่นี้มีตนวัย 16 ปีกับพี่ชายคนนึงทุกวันนี้คือยายหาเลี้ยงนะฮะ ตอนนี้เสียไปแล้วก็ไม่รู้หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกเขาเหมือนกัน
อืม